คุณเพร์ลคะวันนี้ค่ะเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนสวย
เป็นไงบ้าง
เหตุผลที่เลือกหลิงหลิงเพราะอะไรคะ
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษมากๆนะคะ ขอขอบคุณคุณหลิงหลิงนะคะ ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะ แล้วก็พันธมิตรทางธุรกิจ แล้วก็แฟนด้อมของคุณหลิงหลิง ไม่ว่าจะเป็นด้อมม่วง หรือว่า Golden Angel นะคะ ก็เหตุผลที่เลือกคุณหลิงหลิงนะคะ มาเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่า เหมือนที่เพอบอกบนเวทีเนาะแบบ why not เพราะว่าตอนนี้ก็คือเขาคือที่สุดนะคะ แล้วก็เขามีภาพลักษณ์นะคะของคนรุ่นใหม่ที่ ดูแลใส่ใจสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็มีความน่ารักสดใส ค่ะ
ก็คือตอบโจทย์แบรนด์ตอบโจทย์ผลิตภัณฑ์เลย
ตอบโจทย์แบรนด์ ค่ะ
แล้วหลิงหลิงนะคะปกติเป็นคนดูแลสุขภาพแบบไหนเอ่ยทานนมหรือว่าแบบอะไรยังไง
ค่ะ ปกติเป็นคนดูแลสุขภาพตั้งแต่ภายในถึงภายนอกอยู่แล้วก็มีเลือกอาหารที่กินแล้วก็มีออกกำลังกายเวลาเลือกก็จะเลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยที่ปลอดภัยกับร่างกายซึ่งแล้วนมโอ๊ตตอบโจทย์มากๆเลยค่ะใช่แล้วก็ที่สำคัญหลิงเป็นคนที่ชอบ กินมากๆอะไรที่ไม่อร่อยเนี่ยจะไม่ยอมกินเลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่ความอร่อยดื่มง่ายค่ะต้อง
เพราะว่า
confirm ค่ะ
เพราะนี่เรียกว่าเป็นนมทางเลือกสำหรับคนที่แพ้นมวัวใช่ไหมคะ
ใช่ แพ้นมวัวใช่
ใช่ค่ะ
เขาใส่ใจในการปลูกมากๆ
งั้น
แพ้นมวัวทานวีแกนสามารถดื่มได้ค่ะ
อืมพี่หลิงแนะนำรสชาติไหนที่มันถูกใจเรา
มีกี่รสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆอะปกติก็คือต้องเลือกใช่ไหมคะ original กับช็อกโกแลตจริงๆอร่อยทั้งสองเลยค่ะถ้าใครที่แบบไม่ ชอบกินช็อกโกแลตอยู่แล้วเนี่ยรสช็อกโกแลตถูกใจแน่นอนค่ะคือเข้มข้นอร่อยทานง่ายกลมกล่อมใช่ค่ะแล้วก็ส่วนตัว
กล่อง
original นมโอ๊ตนะคะก็อร่อยเช่นเดียวกันค่ะคือเลือกได้เลยแต่วันนี้ค้นพบวิธีกินที่ใหม่แล้วก็คือ
mix ไปเลย
เอามาผสมไม่ต้องเลือกแล้วผสมเลยแล้วก็กินทีเดียว
ลงตัวสุดๆใช่ไหมคะพี่หลิง
อร่อยมากเอามาทำกาแฟชาเขียวอย่างช่วงนี้ก็จะเป็นชาเขียว fever เนาะเอามาชงกับมัตจะนี่คืออร่อยมากเลยค่ะ
เหมือนกันเลยเพอก็ชอบชงมัทฉะกับ
วันนี้ก็คือ อ่า
ตัวสูตรไม่มีน้ำตาล
วันนี้มีน้องเลิฟ
อันนี้ก็คือได้ไอเดียในการไปทำกินที่บ้านทำดื่มที่บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำดื่มประจำทุกวันที่บ้านได้ง่ายๆเลยค่ะ
วันนี้มีน้องเลิฟมาร่วมสร้างสีสันด้วยเป็นยังไงบ้าง
เลิฟๆใช่ค่ะก็รู้สึก
ค่ะ
น้องเขาก็มาส่งต่อความรักเหมือนหลิงเลยสนุกมากแล้วเขาก็ทุ่มเท กับงานนี้มากๆเลยค่ะเป็นน้องน่ารักๆตัวหนึ่งที่เป็นตัวแทน
แบรนด์ลับ
แบรนด์ Love Oatmeal ค่ะ
เขาบอกว่าพี่หลิงคุยกับน้องรู้เรื่องจริงใช่ไหม
คนเดียวใช่อาจจะเป็นเพราะเราชอบคุยอยู่คนเดียวด้วย
จริงเหรอจริงเหรอ
นี่ก็มีเพื่อนคุยแล้วตอนนี้
<laughs> อ่
ใช่
ยังไงก็
า เออ
ยังไงก็ได้
เดี๋ยวให้คุณโทพูดถึงค่ะว่าความพิเศษ ของผลิตภัณฑ์เราคืออะไรคะ
ก็ผลิตภัณฑ์เรานะคะมีความหอมเนาะเพราะว่าเราใช้วัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพนะเราใส่ใจในเรื่องแหล่งของวัตถุดิบนะคะกระบวนการการผลิตเนี่ยเราก็ใส่ใจทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสูตรเรื่องรสชาติเรามีการได้รับรองมาตรฐานระดับสากลนะคะสำหรับกระบวนการผลิตแล้วก็เราได้ตัวเครื่องหมายสัญลักษณ์ทางเลือกเพื่อสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะแพ้นมวัว ทานวีแกนหรือว่าเป็นเพศไหนสามารถดื่มได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็ดื่มง่ายจริงๆค่ะ
ความคาดหวังค่ะพอเราได้พรีเซนเตอร์เนาะหลิงหลิงคือฮอตมากอยู่แล้วเราคาดหวังแบบ feedback ยังไงบ้าง
เราก็ ถามว่าคาดหวังไหม <laughs> ก็คาดหวังแต่ก็มั่นใจเพราะว่าได้คุณหลิงหลิงมาเป็นพรีเซนเตอร์เราค่อนข้างมั่นใจเพราะว่า
ค่ะ
คนมาเยอะมากแล้วก็คนรักเขาเยอะจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณเขาแล้วก็แฟนๆของเขาที่ช่วย support แบรนด์ลัฟโอ๊ตจริงๆค่ะ
หลิงหลิงฝากลูกพรีเซนเตอร์คนสวยฝากเลย
ค่ะ ค่ะก็ขอฝากนม ลัฟ
รับ
นมโอ๊ตลัฟนมโอ๊ต
รับนมโอ๊ต
ลัฟนมโอ๊ตนะคะ Luv นมโอ๊ตนะคะไว้ในอ้อมอกใช่ถูก
รัก
ถูก
ถูกเอ็นดูเอ็นดูเอ็นดูในการพยายาม
แล้วค่ะ
น่ารัก
ลัฟนม ครับ
ได้
ลัฟนมโอ๊ตนะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับใครที่แพ้นมสามารถเลือกทานได้เลยค่ะแล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่หลิงมั่นใจว่าคือหลิงกินมาอันเนี้ยอร่อยมากๆแล้วชงกับอะไรก็อร่อยใช่ค่ะแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายปลอดภัยกับร่างกายด้วยใช่หลิงเลือกให้แล้วค่ะ
เอ
โอเคขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ